หางานใหม่ใน LinkedIn แบบที่เจ้านายหรือว่าเพื่อนร่วมงานคนไหนก็จับไม่ได้ ให้ทำ4อย่างนี้ค่ะ สิ่งแรกเลยนะคะ ก็ให้ไปที่ setting นะคะ หลังจากนั้นเนี่ยไปที่ visibility นะคะ แล้วเลือก who can see your connection นะคะ ตรงนี้เนี่ยให้กดเฉพาะตัวเองนะคะ หรือว่าอาจจะ custom นะคะ คนที่เราเนี่ยไว้ใจเท่านั้น ต่อมาข้อที่ 2 นะคะ เวลาที่เราอัปเดต headline หรือว่าเราเข้าไปอัปเดตนะคะ ข้อมูลใน LinkedIn ของเราไปใส่ผลงานไปใส่ประวัติต่างๆนะคะ ให้เราปิด notify network ก่อน เพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยมันจะเด้งนะคะ เวลาที่เราอัปเดตข้อมูลอะไรเนี่ยในบรรดา connection ของเราเนี่ยเขาจะรู้ และข้อที่ 3 นะคะ เวลาที่เราใส่คำต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นใน headline นะคะ หรือว่าใน about นะ เราห้ามใส่คำว่าแบบกำลังหางานตรงๆนะคะ ให้เราใช้คำว่า open to exciting opportunities หรือ exploring what's next มันก็จะดูมืออาชีพกว่าแบบอารมณ์แบบฉันไม่ได้หางานนะ แต่ว่าฉันก็เปิดรับโอกาสใหม่ๆ และข้อที่ 4 สุดท้ายเลยทำมาทั้งหมดแล้วนะคะ ถ้าไม่ทำข้อนี้ก็คือจบเลยนะคะ เวลาที่เราเปิดฟีเจอร์ Open to Work เนี่ย จะต้องเปิดแบบ private นะ ฟังก์ชัน private ก็คือว่าให้เห็นเฉพาะ recruiters นะคะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยคนทั้งโลกเนี่ยก็จะเห็นนะคะว่าเรากำลังหางานอยู่ ลองไปปรับใช้ดูนะคะ เพราะจริงๆ พี่เอกก็เข้าใจนะว่าบางทีโอกาสเนี่ยมันก็อาจจะมาในเวลาที่เราไม่ได้พร้อมอยากจะบอกใคร ดังนั้นเนี่ยการหางานใหม่ไม่ใช่เรื่องผิด แต่เราก็จำเป็นที่จะต้องทำอย่างชาญฉลาดด้วย และสำหรับใครที่ยังไม่มี LinkedIn Profile นะคะ หรือว่าอยากปรับ LinkedIn Profile ให้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ เราก็มีบริการรับทำ LinkedIn Profile ตรงนี้ ใครสนใจติดต่อมาได้เลยค่ะ